ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เรื่องราวคืออย่างนี้ครับ
อืม
admit เข้าโรงพยาบาลสมิติเวชไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับสำหรับนักร้องหนุ่มฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชครับหลังแพทย์ตรวจพบติดเชื้อไข้หวัด
ค่ะ
H1N1 เช่นเดียวกับเพื่อนซีถูก
เหมือนองค์กรน่ะเหรอ อืม
เช่นเดียวกับเพื่อนซีโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ล้มป่วยมาก่อนหน้านี้
โตโน่ก็เป็นใช่ไหม
โตโน่เป็นก่อนครับ
เป็นนานยังนี้
อาทิตย์หนึ่งมั้งอาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วว่าอีก
รอ แต่
3-4 วันก็ฤทธิ์ก็ถูกหามส่งเข้าโรงพยาบาลเช่นกัน
จ้ะ
นะฮะ บ่ายวันนี้นะครับบ่ายวันนี้ที่ผ่านมาฤทธิ์เนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เปิดใจแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะครับโดยคาดถึงสาเหตุที่ทำให้ป่วยเป็นโรคไข้หวัด 2009 ว่า
สาเหตุจริงๆนะครับผมก็ไม่ทราบว่าติดมาจากไหน
อันนี้ฤทธิ์เป็นหวัดเป็นไข้อยู่ถูกไหม
เป็นไข้หนักมากขึ้นไข้ขึ้น
เสียงเปลี่ยนขึ้นจมูกครับ
เสียงเปลี่ยน คือฤทธิ์ก็ทำงานไปเรื่อยๆและพี่โตโน่นอนอยู่โรงพยาบาลพอดี
ครับ ฤทธิ์มีเสียงคาบเกี่ยวกับอาจารย์แม่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ
อันนั้นเปลี่ยน ผมก็เลยเข้ามาเยี่ยมพี่โตโน่แล้วก็เช็คตัวเองด้วย แล้ว ก็หมอก็เช็คแล้ว ตรวจว่าเป็นโรคเดียวกัน ก็เลยเอากำลังเสริมเข้ามาจับกลุ่ม
ไม่น่าใช่
แล้วก็ช่วยเด็กๆออกมาได้ทั้งหมด
ในโรงพยาบาลสมิติเวชเหรอครับ
อ๋ออ่านผิดข่าว
ครับน่าจะเป็น ก็เลยเข้าแอดมิด
อันนี้แอดมิดพอดีอ่านข่าวคุณปวีนาไปช่วยนิดนึง
นะ ใช่ไหม นะครับ
งั้นเปลี่ยนเดี๋ยวสับสน
แล้วมีการเล่าให้พี่พอลล่าได้ฟังไหมครับเรื่องตรงนี้
ใช่เขาก็บอกไอบอกว่า เขามาเยี่ยมโตโน่แล้วเขาก็เช็คตัวเองด้วย
อืม
แล้ว หมอก็เช็คแล้วเจอตรวจว่าเป็นโรคเดียวกัน
อืม
ก็เลย admit เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่
ก็เลยอะไรนะ
admit
เออ
เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
เออเออ
ประมาณนั้น
แล้วโตโน่อะ
โตโน่เหรอ
โตโน่แสดงอาการก่อนใช่ไหม
ถามใครอ่ะ
ถามพอลล่า
ถามพลัเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่า
ก็ ไอคิดว่าคนเขาถามลิศว่าติดมาจากโตโน่หรือเปล่า
อืม
ลิศบอกว่าก็อาจจะเป็นได้
อืม
เพราะว่าลิศแล้วก็โตโน่อยู่รู้หรือเปล่าว่าเขาอยู่บ้านเดียวกันอ่ะ
จริงมาก
เขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็อาจจะติดกันได้แล้วก็อาจจะเป็นพร้อมๆกัน
แล้วอาการตอนนี้ดีขึ้นแล้วหรือเปล่าครับมี
ถามใคร
คุณจิ๊กนวรัตน์ครับ
ใครที่ไม่สบายนะ ให้เล่าพี่เนาใหม่ทั้งหมดได้ไหมอ๋อพี่เนารู้แล้ว
<laughs> โตโน่กับลิศไม่สบายพอลล่าบอกว่าอยู่บ้านเดียวกันพอติดเลยติดกัน
ใช่โตโน่ ใช่ เขาอยู่บ้านเดียวกันเขาแต่งงานกันเหรอเขาเป็นใครเขาเป็นใคร
ไม่ แต่งเขาเป็นเพื่อนอยู่บ้านเดอะสตาร์ด้วยกันมา
อ๋ อพี่เนาจำได้ละ
เออ
ใช่เขาบอกว่าอาจจะเป็นพร้อมๆกัน
อ๋อเหรอ
แต่ว่าโตโน่แสดงอาการก่อนเพราะว่ารีบไงเชื้อในร่างกายโตโน่เขารีบ
เออไง ไง รีบไง
พี่เนารู้ดีเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่รีบก็ค่อยแสดง
เออ เออ
แต่พี่เนาเนี่ยมีวินัยในการแสดงเพราะฉะนั้นเวลาที่ให้แสดงพี่เนาแสดงแต่ว่าวินัยของเชื้อโรคของโตโน่เนี่ยนะมีวินัยมากกว่าก็เลยแสดงอาการก่อน
อืม ก็คือรีบ
วินัยของการแสดงของเชื้อโรคของฤทธิ์ยังขี้เกียจอยู่ก็เลยแสดงทีหลัง
อ่า แล้ว เราคิดว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อบริษัทไหมครับ
ถามใคร ถามใคร
แอรินครับ
ส่งผลไหม แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร แกเป็นใคร แกไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร แกรู้หรือเปล่า อาการตอนนี้นะหรอมันไม่ส่งผลกับบริษัทหรอก
เออ
เพราะว่าอาการตอนนี้
เออ
หายดีขึ้นแล้วไง
แล้วคิดยังไงกับ
แล้ววันนี้ถามใคร
ใครดีอ่ะคิดหน่อยโซเฟีย
ถามว่าอะไร
ถามว่าคิดยังไงกับการถูกมองว่าเป็นการป่วยสร้างกระแสเนื่องจากมีข่าวช่วงที่ละครซิทคอมนัดกับนัดที่ตัวเองเปิดซิงเล่นเนี่ยฉายตอนแรกพอดีแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยฤทธิ์กับโตโน่ก็เล่นฤทธิ์กับโตโน่ปะ
ใช่
เล่นด้วยกัน
ไปเล่นเป็นน็อตกับน็อต
เข้าใจปะ คิดยังไง
ใช่ชอบแพ้เลยได้ดูนะ
เออดูไหมโซเฟีย
น่ารักมากจริงๆ
เออ
เป็นธรรมชาติมากมาถึงทำให้จริงๆแล้ว มีนักกับนักใช่ไหม
เออเออ
ก็น่ารักอยู่แล้ว
แล้วน็อตกับน็อตเป็นไงบ้าง
พอนักกับนักเข้าไปยิ่งทำให้ทุกอย่างน่ารัก
เออ
พี่บี้กับพี่อาก็ยิ่งน่ารักจริงๆ
อืม
จริงๆ
อืม
นะจริงๆแล้วก็ถามว่า ถามน้องลิ
อืม
น้องลิเขาเป็นหมอใช่ไหม
เออใช่เป็นอะไรนะ
เป็นหมอ
เป็นหมออ่า
ใช่จริงๆเรียนหนังสืออยู่
อืม
จริงๆแล้ว น้องลิเขาพูดอย่างนี้เขาหัวเราะนะ
อืม หัว
หัวเราะขึ้นมาจริงๆ
หัวเราะเป็นลิ้นเออ
ใช่ นี่เขาหัวเราะ
อ่า
เขาบอกเขาไม่ได้สร้างกระแส
อ่า
สร้างกระแสด้วยการป่วยเนี่ยเขายังไม่เคยเจอเลยเสร็จแล้วเขาหัวเราะอีก
ถ้าเกิด เป็นลูกของโซฟิลากับพอลล่าล่ะครับ
แต่งงานกันเหรอ
เออ
ยากมากๆเลยอย่าเพิ่งให้คำนี้เพราะว่า
ลองลอง
ช่วงนี้ทำงานหนัก ช่วงนี้ขอร้อยเมื่อวานก็ตื่นตี 4วันนี้ก็ตื่น6 โมง
ลองลอง
อย่าเพิ่งไม่เอาไม่ทำ
ไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่ได้พูดธรรมดายังไม่ได้เลย
เออ
ตอนนี้อย่าเพิ่งผสมคุณมาก
สรุปว่าไม่ได้สร้างกระแส
ไม่ได้สร้างกระแส
อืม
เขาบอกจะไม่มีการสร้างกระแสอยู่แล้วจีจีเมื่อกี้ส่งอะไรมา
อืม ส่งอะไรมา
อ๋อส่งให้ทำเสียง
ทำเสียงพี่ดาด้าด้วย
อ๋อกับคลิปแตกด้วย
อ่ะเสียงดาด้า
อุ้ยแต่ละ ทำได้ใช่ไหม
เออ
อ้าวล่ะ ถามว่าตากระแสหรือเปล่า เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ป่วยอะวันที่นัดกับนัดออกตอนแรก
เออเออ
ถ้าไม่ป่วยตอนแรกจะไม่เป็นกระแส จริงๆเราไม่เป็นกระแสแล้ว
เออสรุปว่าข่าวนี้ลิศไม่ได้สร้างกระแส
เปลี่ยนคนได้แล้วเร็วเปลี่ยนคนเร็ว
เป็นอาตุยเป็นอาตุย
เป็นอา
เออเห็นไหม